น้ำเมอร์รี่ไบรท์นะคะ วันนี้น้ำอยู่ที่เมืองโอตารุ ซึ่งน่าจะอยู่ทางตอนเหนือของซัปโปโร เมืองนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองในฝันของน้ำอีกหนึ่งเมือง แล้วก็เป็น City of Dream เลยก็ว่าได้ เมืองนี้ตอนนี้หนาวมากแล้วก็ปกคลุมไปด้วยหิมะแทบทั้งเมือง จุดเด่นของเมืองนี้นะคะจะเป็นคลอง ซึ่งเดี๋ยวอีกเทปหนึ่งเดี๋ยวน้ำจะพาไปชม แล้วก็ที่ขึ้นชื่อของเทปนี้ที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้นะคะ จะเป็นพวกเครื่องแก้ว เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ลองสังเกตดูบริเวณรอบๆนะคะ ทุกที่ที่มีหิมะเขาจะทำเป็นรูปตุ๊กตาหิมะปั้นไว้หน้าร้าน น่ารักมากๆเลย ล่าสุด
有灯是 LED 的嘞。
ตอนนี้ใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว ทั้งเมืองก็จะประดับประดาไปด้วยความโรแมนติกทั้งหมดนะคะ ดูตรงนี้สิ ตุ๊กตาตัวนี้น่ารักมากเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาหิมะ อันนี้คือทำจากหิมะทั้งหมดนะคะ ดูร้านนี้น่ารักมาก อันนี้จะเป็นแบบว่าญี่ปุ่นของแท้ เนี่ยนะคะหน้าร้านส่วนใหญ่ เป็นแบบนี้
中にもありますので。
โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้ำขอเดินชมเที่ยวเมืองนี้นิดนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ